พี่กิตสวัสดีค่ะ
เป็นระยะเวลากว่า 18 ปีนะครับที่
น้องแจ๊ดเรานี่ ไม่พลาดเลยนะ
ช้างพังโยนะครับ
โอ้จะชอบเรื่องช้างพี่
ก็ระยะเวลา 4 ปีนะครับในการดำเนินการทางคดีนะครับ จนในที่สุดช้างพังโยก็ได้กลับคืนสู่อ้อมกอดนะครับ ถือว่าเป็นความปลื้มปิตินะครับของพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์และผมเชื่อว่า คนที่ได้รับทราบได้เห็นข่าวนะครับ ได้ทราบข่าวนะครับ ก็คงมีความ ปลื้มปิติและก็ดีใจไปกับพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ ที่ในที่สุดแล้วช้างพังโยก็ได้กลับคืนสู่อ้อมกอดของชาวจังหวัดสุรินทร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
มารู้ <laughs> เด็กหญิงมารู้
ตลอดระยะเวลา 18 ปีที่ผ่านมานั้นนะครับ เจ้าของช้างก็ได้
พังโย
พยายามทุกวิถีทางนะครับในการที่จะพิสูจน์ให้ทราบว่าพังโยนั้น เป็นของคนสุรินทร์นะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ร่วม
พี่สวัสดีค่ะ
รับขวัญช้างพังโยนะครับช่วงเวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ ที่ ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับท่านที่สอง
พี่คำกองสวัสดีค่ะ
รับทราบข่าวนะครับก็คงมีความ ปลื้มปิติยินดี
ไม่แน่ใจสวัสดีครับ
พี่น้องประชาชนไทยนะครับ
สวัสดีค่ะ
คือมันเล่นไม้กับสัน
ที่พังโยได้กลับคืนสู่อ้อมกอดของ
นี่เป็นคุณลุงนะท่านผู้ชมที่อาวุโส
ชาวสุรินทร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ลุงเป็นคนเลี้ยงช้างรุ่นแรกๆเลย ช้างลุงนี่ ตัวนั้นนี่ ไพจังโก้เนี่ยที่ดูๆ ตายไปกี่ปีแล้ว
อะไร
ไพจังโก้
อ๋อ
ตายกี่ปีแล้ว
เออ
ตายนานแล้ว แต่คุณลุงรักไม่รักครับ งาทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะฮะยังไม่ได้ขายนะครับ
ครับสำหรับพิธี รับขวัญช้างพังโยนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับท่านสุวพงศ์กิติภัทย์พิบูล
เพราะความรักนะฮะท่านผู้ชม
นะครับและก็ท่านแม่ทัพภาคที่2ครับท่านพลโทธเนศวงศ์ชอุ่มนะครับท่านให้เกียรติร่วมในพิธีเพราะว่าท่านได้มีส่วนนะครับในการให้ความอนุเคราะห์ให้การช่วยเหลือนะครับในทุกวิถีทางเพื่อให้ช้างพังโยได้กลับคืนสู่จังหวัดสุรินทร์นะครับตลอดระยะเวลา 18 ปีนะครับที่เฝ้าตามหาติดตามนะครับหาช้างพังโยนะครับและในที่สุดนะครับพังโยก็ได้กลับคืนสู่อ้อมกอดของชาวจังหวัดสุรินทร์ก็ถือว่าเป็นความ ปลื้มปริ่มปิติยินดีนะครับของทั้งเจ้าของช้างเองนะครับแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็หน่วยงานภาครัฐนะครับก็คือพ่อเมืองสุรินทร์ท่านก็ให้ความสำคัญ นะครับและได้ มี สั่งการนะครับให้จัด พิธีรับขวัญช้างพังโยนะครับ แล้วก็กำหนดให้เป็นวันนี้นะครับ 30 กันยายน 2564 นะครับก็จะถูกบันทึกไว้ในอีกหน้าประวัติศาสตร์ของชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ภูมิใจนะครับว่าความ ตั้งใจแน่วแน่นะครับมีความเด็ดเดี่ยวนะครับของตระกูลดวงเงินที่จะนำช้างพังโยกลับ คืนมาสู่ชาวจังหวัดสุรินทร์
น้องขวัญน้องขวัญ
นะครับในที่สุดก็เป็นผลสำเร็จได้
ดีนะนี่ เจสวัสดี
สวัสดีค่ะ ดีเนาะฝนยังไม่ตก
ถ่ายเนี่ยให้เห็นอนุสาวรีย์ มานี่มานี่
นุ่มนุ่มนุ่ม นุ่ม
พี่สามารถ มานี่มานี่มายืนนี่ด้วย ตรงนี้แหละตรงนี้แหละโอเคโอเค พี่สามารถเดินมาข้างหน้าอีกนิดนึง
พี่มา
ออกข้างนิดนึงโอเค
อย่าไปบังนะอย่าไปบัง
นี่มาทางนี้มาทางนี้ <laughs> โอเคโอเค
โอเคนั่งก็ได้ ป๋า ประวันครับครับครับอยู่ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละประวันตรงนั้นแหละโอเคครับ
ครับพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ทุกท่านครับสำหรับเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้นะครับในบริเวณ อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับจะมีพิธีรับขวัญช้างพังโยนะครับซึ่ง ได้กลับคืนสู่อ้อมกอดของพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ หลังจากที่ ได้เดินทางนะครับไป ทำงานนะครับในพื้นที่จังหวัดกระบี่นะครับจากนั้นก็ได้ ไปอยู่ในปางช้างแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตนะครับ และเจ้าของก็คือตระกูลเรียงเงินนะครับได้พยายามติดตามในทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะ นำช้างพังโยกลับคืนสู่อ้อมกอดของชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ บัดนี้พังโยนะครับได้เดินทางมาถึงบริเวณอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับตามความตั้งใจอันแน่วแน่นะครับของผู้เป็นเจ้าของ นะครับก็คือ ลุงวันเรียงเงินนะครับแล้วก็พี่น้องตระกูลเรียงเงินนะครับที่ ต้องการนะครับแล้วก็มีเจตนาแน่วแน่ที่จะนำพังโยกลับคืนสู่อ้อมกอดของชาวสุรินทร์นะครับบัดนี้ก็เป็นผลสำเร็จนะครับจากความร่วมมือนะครับของหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนต่างๆนะครับ
อ๋อเออเนาะ ทั้งวันเลยเหรอ วันนี้ก็ทั้งวันเมื่อเช้าก็ประชุมสองที่ อ๋อยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ
พังโยในวัย 70 กว่าปีนะครับ 72 ปีนะครับตอนนี้ก็มาสู่อ้อมกอดของพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับบริเวณลานอนุสาวรีย์ ครับได้พยายามติดตามหา ช้างพังโยนะครับและในที่สุดก็ได้พบช้างพังโยนะครับอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับและในที่สุดก็มีการต่อสู้ ในกระบวนการทางศาลนะครับและนะครับได้พร้อมใจกันนะครับ จัดพิธีรับขวัญช้างพังโยกลับคืนสู่อ้อมกอดของชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับที่บริเวณอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับในช่วงเวลานี้ นะครับ ครับท่านพลตรีธเนศวงศ์ชอุ่มยศท่านในขณะนั้นนะครับที่ท่านกรุณาให้การช่วยเหลือ นะครับสำหรับ ตระกูลเดเงินนะครับในการที่จะ พิสูจน์นะครับหลักฐานต่างๆให้ทุกคนได้เห็นได้ทราบนะครับว่า ช้างพังโยนั้นเป็นของคนสุรินทร์นะครับ ทางนี้ท่านก็ยืนยันนะครับว่าจะช่วยทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ช้างพังโยกลับมาครับ ทั้งนี้นะครับทางเจ้าของตระกูลเรียงเงินนะครับ ที่เป็นเจ้าของช้างพังโยนะครับก็ ใช้เวลา 4 ปีด้วยกันนะครับในการต่อสู้ทางคดีนะครับจนในที่สุดก็ได้รับคำพิพากษาจากศาลฎีกานะครับตัดสินให้ ตระกูลเรียงเงินชนะคดีนะครับและก็สามารถนำช้างพังโยกลับคืนมาได้นะครับสู่อ้อมกอดของพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ ดำเนินการในเรื่องของรูปพรรณช้างตั๋วรูปพรรณช้างนะครับหรือ DNA ช้าง ก็ในที่สุดสามารถที่จะพิสูจน์ทราบได้นะครับว่าพังโย คือสมบัติของตระกูลเรียงเงินแล้วก็เป็นสมบัติอันล้ำค่าของชาวจังหวัดสุรินทร์วันนี้จังหวัดสุรินทร์โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับท่านสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลนะครับท่านให้เกียรติเป็นประธานในพิธีรับขวัญช้างพังโยในวันนี้ด้วย นะครับท่านก็ได้มอบหมายนะครับให้ทุกภาคส่วนนะครับร่วมกันจัดพิธีรับขวัญช้างพังโยนะครับ ครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับจะมีพิธี เรียกขวัญนะครับแล้วก็รับขวัญช้างพังโยนะครับที่
โอ้ย ดีใจแย่เลยปุ๊บ หายเป็นแผลเนาะแผลเก่า
ค่ะค่ะสงสัยตอนเด็กจะโดนล่ามหนักเนาะพี่เนาะ
เออ
ทั้งนี้นะครับการดำเนินการทางคดีต่างๆนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์ด้วยดีนะครับจากหน่วยงานภาครัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในการที่
ก็เป็นช้าง ช้างมาจากพม่า
จะพิสูจน์ให้เห็นว่าช้างพังโยนั้นเป็นของตระกูลเรียงเงินนะครับมาถึงพิธีรับขวัญช้างพังโยนะครับใน
โอ้แข็งแรงแข็งแรง
ช่วงเวลาอีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะมีการประกอบพิธีนะครับ
ตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าตรงนี้น่าจะ
ครับสำหรับช้างสองเชือกที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็ตัวใหญ่ก็คือช้างพังโยที่ หายไป 18 ปีนะครับเป็นระยะเวลา 18 ปีนะครับ และก็ ตัวเล็กนะครับก็คือน้องขวัญนะครับน้องขวัญนะครับก็เป็น พี่น้องกันนะครับ น่าจะเป็นคุณแม่กับคุณลูกนะครับ ถ้าเปรียบเทียบด้วยวัยแล้วนะครับ เพราะว่าพังโยนั้นก็ในวัย 70 กว่าปีนะครับ น้องขวัญนี่ก็น่าจะ 10 ปีนะครับสำหรับ ช้างที่ท่านเห็นอยู่บริเวณอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางในตอนนี้นะครับ
จะได้ สบายสบายนะครับที่เดินมานะครับทำงานนะครับก็ขอช้างไป เติมพลังงาน นี้สวยค่ะครับผมครับ ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ทั้งหมดนะครับ ผมเอาไว้หมด เพราะว่า ไม่ทันนะครับ ใจอยู่กับบนถนนด้วยนะครับ ใจหนึ่งก็อยู่กับช้างด้วยนะครับ ต้องดูก่อนนะครับ ขอให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็ดูกับผู้หญิงด้วยนะครับ คุณยายกินแบบอร่อยใช่ครับใช่ คุณขนมร้อนไหมครับร้อนครับร้อนก็ไม่ร้อนมากเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาต้อนครับ เดี๋ยวก็รอพิธี